ช่วงขณะที่รับทราบข่าวนี้ผมก็มีชื่อของอาจารย์กรุณากุศลาสัยภาพของท่านปรากฏขึ้นในใจผม แล้วก็แจ้งบุคคลผู้ติดต่อผมทางโทรศัพท์ว่า ผมคงจะพูดถึงอาจารย์กรุณาเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ผมนะครับว่าอาจารย์จะเปลี่ยนก็ได้นะครับเมื่อใกล้จะถึงวันแล้วก็แจ้งให้ผมทราบ แต่นับตั้งแต่รู้ข่าวครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็คิดว่าผมควรจะพูดถึงอาจารย์กรุณาพูดถึงผมใช้ภาษาของผมว่าท่านเป็นพีชคุรุของผม ผมรู้จักอาจารย์กรุณากุศลาสัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ช่วงขณะนั้นผมเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาและไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดของอาสมวัฒนธรรมไทยภรตะซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสุทัศน์ และในการไปอ่านหนังสือที่นั้นผมได้อ่านหนังสือที่อาจารย์กรุณาและอาจารย์เรืองอุไรแปลและเขียนไว้เป็นจำนวนหลายเล่มจนกระทั่งหมดหนังสือที่อาจารย์กรุณาและอาจารย์เรืองอุไรร่วมกันรังสรรค์ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ว่าบุคคลผู้เขียนหนังสือนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมเขาก็แจ้งให้ทราบว่าอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ นอกจากแจ้งให้ทราบแล้วก็ยังเชียร์ผมอีกนะครับว่าอาจารย์กรุณาเป็นบุคคลใจดีถ้าท่านต้องการจะพบอาจารย์กรุณาก็สามารถไปพบได้พูดเสร็จก็เขียนที่อยู่ของอาจารย์ให้ผมด้วย ผมได้ที่อยู่จากอาจารย์กรุณาก็เลยได้เดินทางไปพบท่านที่บ้านที่สี่แยกพรานนก และในการพบกันครั้งแรกนั้นในขณะนั้นผมเป็นพระภิกษุ ผมได้พบบุคคลซึ่งผมมีความรู้สึกได้ว่าท่านเป็นบุคคลผู้รู้และมีความนุ่มนวลอ่อนโยนมีความรู้สึกประทับใจผมเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญก็คือท่านได้มอบหนังสือให้ผมอีกจำนวนมากนะครับเท่าที่ท่านมีอยู่ตอนนั้น ผมอ่านหนังสือที่ท่านเขียนทั้งหมดที่ท่านให้ผมมาแล้วก็กลับไปพบท่านอีกประมาณสองหรือสามครั้งจำไม่แม่นนะครับอยู่ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากการพบกับท่านอาจารย์กรุณาและทราบเรื่องราวของท่านจึงทำให้ผมมีความรู้สึกปรารถนาที่จะเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอินเดียด้วยความรู้สึกว่าผมประสงค์จะเป็นผู้มีความรู้เฉกเช่นอาจารย์กรุณา แล้วในเวลาต่อมาผมก็ได้เดินทางไปสู่ประเทศอินเดียนะครับ ผมได้ห่างเหินจากอาจารย์ไปในช่วงขณะที่อยู่ที่ประเทศอินเดียไม่ได้ติดต่ออาจารย์แต่ทุกครั้งที่ผมประสบพบสิ่งที่เป็นความยุ่งยากในการใช้ชีวิตที่ประเทศอินเดียผมจะนึกถึงอาจารย์กรุณาเสมอด้วยความรู้สึกว่าอาจารย์กรุณาเมื่อท่านเดินเท้าจากประเทศไทย ไปสู่ประเทศอินเดียท่านมีความยุ่งยากท่านมีความลำบากสิ่งที่ผมผ่านพบอยู่นี้คงเทียบไม่ได้กับที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังเพราะที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังนั้นรู้สึกยากเสียเหลือเกินแม้กระทั่งในประเทศอินเดียนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งผมป่วยเป็นไข้มาลาเรียเกือบจะไม่สามารถจะเรียนหนังสือต่อไปได้ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งอาจารย์กรุณาเมื่อมาสู่ประเทศอินเดียในขณะที่เป็นสามเณรอยู่นั้น ท่านก็ป่วย และในช่วงขณะที่ป่วยนั้นนะครับเพื่อนสามเณรหรือภิกษุรูปอื่นๆเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยเพราะไม่สามารถจะทนความลำบากในอินเดียได้อาจารย์กรุณาไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลที่เมืองพาราณสีแล้วก็เลยจึงไม่ได้กลับประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนๆเมื่อออกจากโรงพยาบาลเพราะอาการไข้ทรุดเบาลงแล้วจึงต้องไปอาศัยสมาคมมหาโพธิ์อยู่และสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ประเทศอินเดียต่อมาผมมีความรู้สึกว่าชีวิตของผมช่างคล้ายกับอาจารย์กรุณาและก็เป็นความรู้สึกที่ดีเสียเหลือเกินที่ได้ป่วยด้วยพิษไข้มาลาเรียซึ่งอาจจะเป็นเชื้อโรคประเภทเดียวกันที่อาจารย์กรุณาเคยได้รับเมื่ออยู่ในประเทศอินเดีย ผมอยู่ที่นั่นด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายผมก็สามารถที่จะเรียนหนังสือจนจบได้ ผมจำได้ว่าผมจากประเทศไทยเป็นนานมาก เมื่อกลับมาสู่ประเทศไทยนั้น ไม่รู้จะซื้ออะไรมาฝากอาจารย์กรุณาทั้งที่ความจริงอาจารย์กรุณามีหนังสือที่ท่านแปลมาเป็นไทยหมดแล้วแต่ผมก็ตั้งใจว่าผมควรที่จะซื้อหนังสือต้นฉบับที่ผมเคยอ่านฉบับแปลเป็นไทยโดยอาจารย์กรุณาและผมได้อ่านเป็นภาษาไทยผมจึงซื้อหนังสือชีวประวัติของท่านมัทมคานธีซึ่งเป็นภาษาอังกฤษมามอบให้อาจารย์กรุณาเพื่อเป็นเครื่องขอบพระคุณท่าน ผมกลับมาถึงเมืองไทยแต่ยังไม่สามารถที่จะไปพบอาจารย์กรุณาได้ด้วยเหตุจำเป็นบางประการคือไม่รู้จะไปหาอาจารย์ได้อย่างไร ตอนกลับมาอยู่เมืองไทยก็มีความรู้สึกยุ่งยากไม่แพ้ว่าอยู่ในประเทศอินเดียเช่นเดียวกัน จำได้ว่าเมื่อถึงเวลาอันพอสมควร จึงเดินทางไปพบอาจารย์ที่บ้านเดิมที่สี่แยกพรานนกแล้วก็มอบหนังสือสิ่งที่เป็นหนังสือที่อาจารย์เขาแปลเป็นไทยแล้วอาจารย์ก็มีแล้วแน่นอนแต่ผมก็อยากจะมอบให้ท่าน ภาพที่เป็นความรู้สึกอันหนึ่งที่เกิดความหมายอันสำคัญในชีวิตผมก็คือเมื่อผมนั่งคุยกับท่านพอสมควร เป็นการคุยในความหมายที่ผมเป็นชาวบ้านไม่ต้องให้ท่านมากราบผมเหมือนตอนที่คุยกันตอนผมเป็นพระแล้ว ผมกราบท่าน แล้วก็นั่งคุยกับท่านเมื่อผมคุยได้เวลาพอสมควรและขอลาท่านกลับ อาจารย์กรุณาบอกกับผมบอกว่ารอก่อน แล้วท่านก็เดินเข้าไปข้างหลังบ้าน ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในมือมีซองจดหมายสีขาว และกล่าวกับผมขณะที่กำซองสีขาวไว้ในมือว่า คุณประมวลครับ คุณคงไม่เหมือนผม เมื่อผมกลับมาจากประเทศอินเดียหลังสงคราม ผมไม่มีเงินเลย ผมต้องไปอาศัยวัดอยู่ บางวันผมหิวข้าวแต่ผมก็ไม่ได้กินข้าวเพราะผมไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน อย่าคิดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับโปรดรับไว้และท่านก็ยื่นซองซึ่งผมก็รู้ว่าในซองนั้นคืออะไร ผม ไม่สามารถจะกล่าวปฏิเสธหรือกล่าวอะไรกับอาจารย์ได้ ก็รับซองมากำไว้ในมือและยกมือไหว้ลาท่าน ท่านเดินออกมาส่งผมตรงประตูหน้าบ้าน เมื่อเห็นท่านปิดประตูแล้วผมจึงเดินย้อนกลับจากหน้าบ้านท่านนะครับมาที่ท่าเรือพรานนก ผมเดินร้องไห้ครับด้วยความจำที่ไม่เคยลืมเลือนในวันนี้เพราะว่าจริงๆเมื่อวานก่อนนั้นผมก็ไม่มีอาหารที่จะกินผมไม่มีตังค์ซื้ออาหารวันนี้ผมมีสตังค์เพียงแค่ ขึ้นรถเมล์ไป ลงที่สนามหลวงแล้วก็ไปข้ามเรือ มีรถเมล์สายหกซึ่งผมพักอยู่ที่ บางลำพูล่างนะครับ ผมยังคิดอีกมั้งครับว่าถ้าผมจะ เดินกลับมาคงดึกคงดื่น เพราะภาพที่อาจารย์พูดกับผมว่า เมื่อผมกลับมาสู่ประเทศไทย ผมต้องไปอาศัยวัดอยู่ผมไม่มีสตังค์ซื้ออาหารกิน แต่ก็พูดให้ผมว่าผมคงไม่เหมือนท่านแต่ความจริงไม่ต่างอะไรกันเลยครับ สิ่งที่ผมเกิดความรู้สึกอันหนึ่งที่อาจารย์กรุณาไม่ใช่เป็นเพียงแค่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมไปอินเดีย ทุกครั้งที่ผมไปพบอาจารย์กรุณาตั้งแต่สมัยที่เป็นพระภิกษุอยู่หรือแม้กระทั่งลาสิกขาแล้วก็คือภาพที่อาจารย์กรุณา จูงมืออาจารย์เรืองอุไรโดยเฉพาะในช่วงที่ผมเป็นคฤหัสถ์แล้ว ทุกครั้งที่ผมเห็นอาจารย์กรุณา จูงมืออาจารย์เรืองอุไรเพราะอาจารย์เรืองอุไรท่านสายตาไม่ค่อยดีแล้วในช่วงนั้น ผมมีความรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิตว่า เมื่อผมมีภรรยาผมจะปฏิบัติต่อภรรยาให้เหมือนที่อาจารย์กรุณาปฏิบัติต่ออาจารย์เรืองอุไร และทันทีที่ผมแต่งงานสิ่งแรกที่ผมขอภรรยาก็คือขอจับมือเขาตลอดเวลาเมื่อเราเดินทางที่ไหนไปด้วยกัน นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เมื่อผมเดินทางไปที่ไหนกับภรรยาผมก็จับมือภรรยาและผมก็รู้สึกว่านี่คือความหมายที่อาจารย์กรุณา ได้เป็นผู้ซึ่งทำให้ผมเกิดความรู้สึกที่ดีกับการที่ได้ปฏิบัติตามท่าน วันที่ ผมทราบข่าว ที่อาจารย์กรุณาเสียชีวิตผมไปอยู่พัก จำศีลภาวนาที่วัดอุโมงค์ ลูกศิษย์ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าสายฝน ไปหาผมเมื่อประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆเพื่อจะไปแจ้งข่าวว่าอาจารย์กรุณากุศลาไสยได้เสียชีวิตแล้ว ผมทราบข่าวและขอบคุณเขา เมื่อเขากลับแล้วผมกลับไปนั่งและก็รำลึกนึกถึงอาจารย์กรุณากุศลาไสยนึกถึงภาพสุดท้ายที่ผมไปเยี่ยมท่านตอนนั้นท่านย้ายไปอยู่กับบ้านของลูกชายของท่านที่ซอยหลังไปรษณีย์บางกอกน้อย ช่วงผมไปครั้งสุดท้ายนั้นอาจารย์กรุณาท่านมีความจำที่ไม่ค่อยแม่นยำแล้วผมไปกราบท่าน ที่ตัก ท่านมองผมด้วยสายตาที่ผมก็รู้ว่าท่านคงไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับผมได้มากนักแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นคำความหมายที่ไม่ใช่ผ่านคำพูดของอาจารย์กรุณาก็คือผมรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิต ที่อาจารย์กรุณาเปิดเผยให้ผมเห็นผมรู้สึกได้ว่านี่คือความหมายของชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งได้ผ่านการมีชีวิตอยู่เรียนรู้ในประเทศอินเดียเพราะเมื่อเรามาถึงจุดสุดท้ายของชีวิต ชีวิตเราก็สมควรที่จะยุติลง ผมรู้ว่าอาจารย์กรุณามีความเงียบเฉยต่อโลกรอบข้างเพราะอาจารย์คงมีความรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิต ผมทำได้เพียงแค่ระลึกนึกถึงอาจารย์แล้วก็น้อมเอาความหมายที่ปรากฏผ่านชีวิตของอาจารย์ ว่าผม ได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์ เดินทางไปศึกษาเรียนรู้ที่ประเทศอินเดียด้วยหวังว่าจะรู้สิ่งที่อาจารย์เคยรู้ และอาจารย์ก็มีความรู้นั้นอยู่ผมจะรู้สักนิดหน่อยเมื่อเทียบกับอาจารย์เมื่อมีครอบครัวก็หวังที่จะเป็นครอบครัวที่มีความหมายดังที่อาจารย์พูดเสมอว่าคู่ชีวิตคือครึ่งหนึ่งของชีวิตของท่านผมก็ปฏิบัติเช่นนั้นแม้ว่าสุดท้ายของชีวิต อาจารย์ไม่ได้พูดกับผมด้วยถ้อยคำแต่อาจารย์ได้บอกความหมายกับผมว่าชีวิตของเราก็ควรจะจบลง ในความหมาย ที่นิ่งเงียบสงบและผมก็ได้ปฏิบัติในความหมายที่เหมือนกับอาจารย์จะบอกไว้ผมไม่รู้จะกล่าวอะไรได้มากไปกว่าอาจารย์กรุณาคือพีชคุรุในคติวัฒนธรรมของผมและของอินเดียนะครับเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราควรจะมีชีวิตต้นแบบและอาจารย์กรุณาเนี่ยครับคือชีวิตต้นแบบที่ผมเลียนแบบและก็ทำตามผมขอกราบขอบพระคุณระลึกถึงอาจารย์กรุณาต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ด้วยความรู้สึก ที่ดีเป็นที่สุดที่ผมมีบุญได้เกิดมาบนโลกใบนี้และมีพีชคุรุคืออาจารย์กรุณาครับขอบพระคุณครับ